เป็นข่าวสงครามฮะคุณผู้ชม
สงครามกลางวัด
สงครามกลาง
โอ้โห
นี่วัดหรือว่าอะไรครับคุณผู้ชมข่าวนี้
วัดบางคลานคุณผู้ชมครับก็มีประเด็นกันมายืดเยื้อเป็นปีแล้วนะครับเจ้าอาวาสรูปใหม่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้สักที
ใช่
ค่ะ
ถูก
เพราะว่ามีชาวบ้านที่เขารักเขาศรัทธากับเจ้าอาวาสรูปเดิมก็ยึดครองพื้นที่นะครับปรากฏเป็นภาพเจ้าหน้าที่ต้องมาระงับเหตุการณ์มาพร้อมกับโล่กำบังนะเ
แล้วไปไง
อา
พราะว่าฝั่งของชาวบ้านเขามีหนังสติ๊ก
อา
แล้วก็มีหัวน็อตอะคุณผู้ชมยิง
โอ้โฮแรงนะ
ง้างแล้วก็ยิงจริงด้วยเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
ให้ไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุหน่อยครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ ถ่ายรูปเอาไว้ตอนนี้นายอำเภอสั่ง
ตั้งแถวประจันหน้ากันแบบนี้เลย
คุณแชมป์
ครับ
นี่วัดเหรอ
วัดสิครับ
นี่วัดเหรอฮะ
วัดบางคลานที่พิจิตร
นี่คุณผู้ชมคือนักข่าวของเราอยู่ไกลนะเพราะว่าเขายิงหนังสติ๊กกันอยู่นะฮะ
อ๋อปะทะกันแรงเนาะ
ใช่
ค่ะ
แล้ว
ใช่
กระสุนนี่คือหัวน็อต
หัวน็อตอ่ะ
อืม
บาดเจ็บไปหลายคนอยู่ครับ
เจ็บสิคุณผู้ชมคือหนังกระติกเวลาเรายิงเนี่ยโอ้โหพอออกไปปุ๊บเนี่ยมันถ้าโดนตามตัวนี่คือเป็นแผลแดงๆเลยนะ
โดนหัวแตกโดน
แล้วหัวน็อตเนี่ย
แตก
ตาบอด
หัวแตก
นะ
นะฮะ
ได้ใช่จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีแบบพวกหมวกกันน็อกมีโล่กำบังมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่เหตุการณ์สลายม็อบนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
เปิดยุทธการตะเถนกวาดลาน
เดี๋ยวใช่แหม
นี่
ชื่อเขานะ
ยุทธการเขานะตาเถนกวาดลาน
ยุทธการ ใช่
แล้วกวาดได้หรือเปล่า หรือโดนตาเถนกวาด
เนี่ยฝ่ายปกครอง แล้วก็ตำรวจสารวัตรทหารกว่า250นายครับมาสลายกลุ่มของชาวบ้านเป็นฝั่งของเจ้าอาวาสรูปเก่ากว่า100คน บุกเข้ามายึดวัดนะครับมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในวัดเนี่ยหลายปีแล้วชาวบ้านเนี่ยเห็นบอกเอาโซ่มาคล้องประตูแล้วก็มีการด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะใช้กำลังเปิดประตูวัดทั้ง6ด้าน
ครับ
พูดคุยด้วยก็แล้วเกลี้ยกล่อมก็แล้วชาวบ้านครับเอาน้ำเน่ามาฉีดไล่เจ้าหน้าที่
น้ำเน่าเลยเห
น้ำเน่าด้วยนะ
เนี่ยน้ำเน่า
รอ
โอ
เลย
โอ้
นี่โอ้โหแล้วก็เห็นบอกเอาหนังสติ๊กนะครับที่เอาลูกน็อตใช่ไหมหัวน็อตเนี่ย
หัวน็อตดิ
มายิงใส่ก็บาดเจ็บไปตามๆกันครับการเจรจาไม่เป็นผลถึงที่สุดต้องใช้รถดับเพลิงฉีดใส่ชาวบ้านนะครับ นี่หลายชั่วโมงเลยครับนี่ ฉีดกันไปฉีดกันมาแบบนี้นึกว่าสงกรานต์เจ้าหน้าที่พยายามจะบุกเข้าไปอีกครั้งแต่สุดท้ายก็ถูกระดมยิงหนังสติ๊กใส่ก้อนอิฐก้อนหินท่อนไม้กว้างปากันชุลมุนชุลเกกันแบบนี้ครับ
ครับ ระวังนะ
มาแล้ว
นี่คือภาพของวัดที่หลายๆคนกำลังเคารพนับถือเหรอฮะคุณผู้ชม
อืม
นี่คือวัดนะฮะ
ครับ
วัดที่สมัยก่อนเนี่ยคนไปกราบไหว้กันเยอะเพราะว่าเคารพแล้วก็ศรัทธากับอดีตท่านเจ้าอาวาส ที่หลายๆคนบอกเลยฮะ รักวัดนี้
ค่ะ
แต่เห็นภาพแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่า นี่คือวัดหรือเปล่าหลายคนตั้งคำถามนี้ฮะแล้วภาพเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เป็นร้อย
อืม
ใช่
ชาวบ้านอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นร้อย
ค่ะ
แล้วไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าโดนยิงหนังสติ๊กไป ตาเถนกวาดลานเนี่ยคุณผู้ชมฮะสุดท้ายแล้วโดนตาเถนกวาดนะ เพราะว่ามีผู้บาดเจ็บเป็นเจ้าหน้าที่เดี๋ยวคุณผู้ชม 10 นาย
ครับ
ต้องหนีเอาตัวรอดเนี่ยดีโดนอะไรโดนอะไรตาดีโดนดีไม่โดนลูกตาหัวกระสุนน็อตอะคุณผู้
อ๋อนี่เจ็บเลย ค่ะ
ครับ
ชมฮะ ต้องถอยออกทางประตูวัด รถยนต์ของราชการกระจกแตกเสียหายไปหลายคันนี่ฮะโดนก้อนอิฐก้อนหินเนี่ยเขวี้ยง
อื้อฮือ
ล่าสุดฮะคุณผู้ชมท่านนายอำเภอโพทะเล ท่านเจ็บด้วยนะ
เหรอ
ท่านบาดเจ็บด้วยฮะ
โอ้
จึงสั่งยุติการปฏิบัติการขอไอเสือถอยนี่ใช้คำนี้เลยฮะประเมินสถานการณ์และวางแผนกันมาอีกครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่บาดเจ็บทยอยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนนะครับ
ครับ
ดำเนินคดีกับผู้ที่ชุมนุมในวัดบางคลานข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายและทำลายทรัพย์สินของส่วนราชการครับ
ได้ไหมคะว่าคนเจ็บทั้งหมดอ่ะกี่ราย
น่าจะประมาณ10กว่ารายที่ส่วนใหญ่จะบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าโดนก้อนอิฐ ก็จะมีปลัดประจักษ์เดินแก้ว ที่บริเวณเบ้าตาแตกนะฮะอันนี้ก็รอให้แพทย์ ไปตรวจกับแพทย์ให้แพทย์รับรองก่อนว่าจะบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ
การทางกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีก่อนนะครับถ้าเราดำเนินคดีแล้วเขาถูกลงโทษ แล้วก็ส่วนการที่จะนำเจ้าวัดเข้าวัดก็ดูสถานการณ์ต่อไปอีกทีครับเราต้องประเมินทุกๆสัปดาห์หรือทุกเดือน
เนี่ยความวุ่นวายเนี้ย
เห็นแล้วถอนหายใจ
มันเกิดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นปีๆนะคุณผู้
ค่
ใช่
ชมครับแล้วถ้าจำกันได้เมื่อ
ะ
6 เมษายนที่ผ่านมาถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของรอบล่าสุดเลยมีชายชุดดำ
ดีตั้งแต่ชุดนี้ที่เราเป็นข่าวดังๆอ่ะ
ชายชุดดำนับสิบนะมาทำร้ายกรรมการวัดแล้วก็คนงานของวัดแล้วก็เข้ายึดพื้นที่ถูกดำเนินคดีไปหลายคนนะครับแม้ว่าศาลจะมีคำสั่งให้เขาออกจากพื้นที่ไปแต่จนถึงวันนี้ก็เกือบจะครบ100 วันแล้ว
ครับ
อืม
เจ้าอาวาสกับคณะกรรมการวัดชุดใหม่ยังเข้ามาทำงานที่วัดไม่ได้เลย
ค่ะ
100 วันนี่คือ100 วันอะไรคุณ
จำนวนที่เข้ามาบุกยึด
อ๋อนึกว่า100วัน
ที่มีเรื่องมีราวกัน
นึกว่า100 วันอื่นเพราะคนชอบพูดอ่ะครบกำหนด100
คุณก็ไปคิดแบบนี้
วันพอดีอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮะ
ยังเอาเป็นว่าต้องมีคนกลางมาเจรจากันเนาะนะคะบวรวัดบ้านโรงเรียนต้องอยู่ด้วยกันได้นะ
ครับ ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.